วันนี้ครบรอบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมาสรุปคอนเซปต์งานแสดงสีเทาๆของดีนให้ละเอียดขึ้น มันอาจจะงงนิดนึงนะครับ เพราะว่าดีนแปลคำว่าสีเทาของดีนเนี่ยออกมาเป็นหลายๆอย่างมาก เช่น ความจริง ความไม่แน่นอน ความไม่สมบูรณ์แบบ ความไม่ง่ายๆ ความไม่ชัดเจน ความคาดเดาไม่ได้ ไม่ได้มีแค่ด้านเดียว การไม่ไปปรุงแต่ง การไม่ไปตีกรอบ แปะป้าย หรือว่าการไม่ได้ไปคาดหวัง ซึ่งรวมๆแล้วมันก็คือความธรรมดาทั่วไปในธรรมชาตินี่เอง แล้วทำไมต้องสีเทาใช่ไหม เพราะสีเทาอ่ะมันคือความไม่ขาวไม่ดำ ซึ่งเรามักจะไปกำหนดให้ทุกอย่างมันเหลือแค่ขาวสุดหรือดำสุดใช่ไหม หรือไม่ก็ซ้ายสุดขวาสุดเงี้ย เพื่อความเข้าใจง่ายในการสอนในการอธิบาย แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันกลับไม่ได้ simple ขนาดนั้นนึกออกไหม มันเลยทำให้เกิดความยากในการเข้าใจอะไรตามความเป็นจริงอ่ะเมื่อเราโตขึ้น มันก็เลยเกิดเป็นการเดินทางของดีน เพื่อพยายามรื้อความเข้าใจผิดๆนี้ออก แล้วก็กลับไปหาสิ่งดั้งเดิมก่อนที่เราจะเริ่มไปเติมแต่งมันประมาณนั้น แต่วันนี้จะไม่แอบบอกอย่างหนึ่งก็คือ จากที่ดีนเคยเป็นคนขาวจัดดำจัดอะตอนนี้ดีนกลายเป็นคนเทาๆแล้วใช่ปะ แล้วก็จากที่เคยเป็นคนเทาๆเนี่ยวันนี้ดีนกลับมองว่าระหว่างสีขาวกับดำอะมันไม่ได้มีแค่สีเทานะ แต่มันกลับมีสีสันมากมายไม่รู้จบเลยไว้เดี๋ยวดีนจะมาอธิบายเพิ่มเติมในคลิปต่อๆไปนะปลอที่เห็นในคลิปนี้คือดีนเอางานมาวาดที่บ้านอวดชุมนะครับ เป็นบ้านต้นไม้ของปิ่นเพื่อนของพริม ใครมาชุมพรก็แวะมากินกาแฟที่นี่ได้นะ